PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์
Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Volant.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Satanswer ของเราเทปนี้พาคุณผู้ชมมาแอ่วเมืองเหนือที่จังหวัดเชียงรายเจ้า ที่นี่นะคะก็คือศูนย์บริการ PSI สาขาจังหวัดเชียงรายค่ะ นิกมาต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยเพราะดูจากลักษณะแล้วเนี่ยจะเป็นบ้านก็ไม่เชิงจะเป็นออฟฟิศหรือเปล่ายังไงนะคะ นี่ว่าเข้าไปดูบรรยากาศด้านในรวมถึงพูดคุยกับคนที่อยู่ประจำศูนย์นี้กันดีกว่า ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมทัวร์ที่ศูนย์บริการ PSI สาขาเชียงรายเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าน่าอิจฉาสำหรับคนที่อยู่ที่นั่นมากๆเลย เป็นบ้านไม้สักหลังใหญ่นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยพอออกจากห้องนอนปั๊บก็สามารถทำงานได้เลย พอทำงานเสร็จก็สามารถเข้าห้องนอนได้เลย โอ้ยมันช่างสบายอะไรอย่างนี้นะคะ เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของนิกดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะ พี่ประสิทธิ์ค่ะ ผู้จัดการศูนย์บริการ PSI สาขาเชียงรายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามายืนอยู่ในบรรยากาศที่แสนสบายเหลือเกิน ก็คือสวนสมเด็จพระศรีนครินทรา ก็คือสวนสมเด็จย่า
ครับ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณของมหาวิทยาลัยเหรอคะพี่ประสิทธิ์คะ
ใช่ครับ
เขาสร้างสวนนี้มานานหรือยังคะ
ตั้งแต่ ไหนก็ผมก็ยังไม่รู้เพราะว่าเพิ่งมา <laughs> แต่คือ
เอ้ย นั่นไงก็เพิ่งมาไง
เรามาแล้วก็เห็นหลายๆอย่างครับเห็นอย่างนี้ก็คือเขาจะเน้นพวกธรรมชาติไว้
ใช่ พอเราเข้ามาเริ่มต้นตั้งแต่ทางเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ต้นไม้เยอะมากนะคะ อิจฉานักศึกษาที่มาเรียนที่นี่เหลือเกินทีเดียวนะคะ พอมาตรงนี้เนี่ยเมื่อเช้าก็อากาศเย็นๆ
ครับ
นะคะ โดยเฉพาะเชียงรายเนี่ยจะเป็นคือแน่นอนแหละสูงสุดของประเทศไทย
ครับ
นะคะ อากาศก็จะเย็นอย่างนี้ตลอดทั้งปีเหรอคะ
อากาศก็โดยประมาณแล้วก็อยู่ประมาณเนี้ยฮะแต่คือจะมีหน้าร้อนอยู่ ปีหนึ่งไม่กี่เดือน
อืมนิดหน่อยแต่แน่นอนว่าตื่นเช้ามาคุณผู้ชมจะต้องคว้าเสื้อกันหนาวมาใส่แบบนี้
ไม่กี่เดือนนิดหน่อย ครับ
นะคะแต่ถ้าช่วงบ่ายๆก็ต้องถอดแล้วแหละเพราะร้อนนะคะไม่ไหวไม่ไหวจริงๆนะคะพี่ประสิทธิ์มาอยู่ที่นี่นานหรือยัง
ใช่ ครับ ถ้ามาเปิดศูนย์ก็3 ปีกว่าๆ
3 ปี
แต่คือเราอยู่แต่ก่อนศูนย์เชียงใหม่ก็เราก็ได้มาอยู่
อืม
ประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้ว
โอ้โหอยากให้เล่าให้ฟังแล้วสินะคะเพราะว่าก่อนที่จะมาเป็นผู้จัดการที่เชียงรายเองเนี่ยเป็นผู้จัดการที่ศูนย์เชียงใหม่ด้วยซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นสาขาที่ใหญ่มีทีมงานค่อนข้างเยอะแล้วก่อนหน้าที่มาเป็นผู้จัดการนะคะทำอะไรมาก่อน
ครับ ก็สมัยก่อนจะไปอยู่ ลาจะอยู่สำนักงานใหญ่
อืม
ไปอยู่ที่ศูนย์อุดร
อู้
ไปอยู่ศูนย์พิษณุโลก
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
โห
ไปอยู่ศูนย์เชียงใหม่
ทำมาทุกศูนย์แล้วเหรอคะเนี่ย
ก็ถือว่าหลายศูนย์อยู่
เดี๋ยว เออเออเดี๋ยวนะตอนที่อยู่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพทำอะไรนะหน้าที่ความรับผิดชอบ
ครับ ครับ แต่ก่อนก็เกี่ยวกับขนส่งอะฮะทำขนส่ง
อ๋อ
ครับแล้วก็ย้ายไปเปิดสาขาที่อุดรสาขาแรก
อ๋อ โอ้ใช่ใช่
ก็ไปอยู่
ตอนนั้นที่สำนักงานใหญ่เนี่ยมีคนเยอะไหมคะพี่ประสิทธิ์
ไม่เยอะครับ
อ๋อ
คนก็เราเจอหน้ากันทักกัน
อืมอืมอืม
รู้จักชื่อกันทุกคนแต่
อืมอืมอืม
ทุกวันนี้ไม่รู้ละ
ไม่เริ่มไม่รู้จักแล้วเออเด็กใหม่หน้าใหม่ใครวะ <laughs> แต่คือตอนนั้นเนี่ยก็คือเหมือนเริ่มต้นบริษัทนะคะเราก็เป็นหนึ่งในพนักงานแหละ
ไม่รู้ละ ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
นะคะก็บริษัทเล็กๆอยู่พนักงานยังไม่เยอะมากแต่พออาจารย์มีวิสัยทัศน์ที่จะขยายสาขาให้มันมากขึ้นเพื่อที่จะรองรับลูกค้าจานดาวเทียมของเราก็คือมาเปิดที่ศูนย์แรกอุดรธานีให้พี่มาประสิทธิ์มาเป็นคนที่ดูแลศูนย์เลยเหรอคะ
ใช่ ไม่ใช่เกี่ยวกับส่งสินค้า
เออ อ๋อให้เรามาอยู่ในส่วนของขนส่งอยู่ขายบ้าง
ขายบ้าง กันครับแต่ก่อน
อืม
แล้วก็อยู่สักพักก็
ค่ะ
แกมาเปิดที่พิโลกอาจารย์ก็
ค่ะ ก็ให้มาอยู่ที่นี่อีก
ใช่ มาอยู่ก็เป็นเกี่ยวกับการขายส่งเสริมการขายพวกอะไร
อ๋อ อ๋อเริ่มมาส่งเสริมการขายแล้วคือไม่ใช่แค่ว่าการเป็นขนส่งเนี่ยจะเอาของไปขึ้นไปลงเอาให้ลูกค้าแค่นั้นในขณะเดียวกันเราต้องมีการพูดคุยพบปะลูกค้าและปิดการขายด้วยอันเนี้ยเขาถึงเรียกว่าเป็นการส่งเสริมการขายแล้วก็เป็นการขายไปในตัว
ใช่ใช่ ครับ ใช่ ใช่แล้ว ครับ
นะคะอ่ะพอมาอยู่ศูนย์พิษณุโลกเป็นพนักงานขายและเป็นส่งเสริมการขาย
ครับ
แล้วพอต่อจากนั้นนี่มันเติบโตมายังไงคะ
พอดีโชคดีที่อาจารย์เขาเปิดศูนย์เชียงใหม่อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์เชียงใหม่แล้วก็เราก็ได้โอกาสจากจุดนั้นนะที่เรา
อืม
พอรู้จักลูกค้าบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
บางครั้งก็ ไปเราสนิทสนมกับลูกค้าแล้วก็รู้จักขายของขายอะไรแต่
อืม ค่ะ
ถามว่าตอนนั้นเราเก่งบริหารเราไม่เก่งเราไม่ได้เรียนทางนั้น
ค่ะ เออๆๆ
เราก็ มีโอกาสอาจารย์ก็ลองให้เราไป เป็นผู้จัดการอยู่พิษโลกไม่กี่เดือน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ มาก็ได้ย้ายมาแทนพี่สลิที่เชียงใหม่
อ๋อ
ครับได้โอกาสแล้วก็
ก็คือมาเป็นผู้จัดการที่เชียงใหม่
ครับใช่
คือจากประสบการณ์การทำงานของเราซึ่งเป็นประสบการณ์จริงในการที่จะพบปะกับลูกค้าพูดคุยกับลูกค้า อาจารย์เนี่ยก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจเราให้เรามาเป็นผู้จัดการเป็นหัวเรือใหญ่สำหรับศูนย์เชียงใหม่แต่ต้องบอกว่าศูนย์เชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วก็เป็นศูนย์กลางของการจัดส่งสินค้าคือเยอะแยะมากมายหลายๆแบรนด์ด้วยซ้ำโดยเฉพาะจานดาวเทียม
ครับ ครับ
นะคะ ตรงนั้นเนี่ยการแข่งขันก็ค่อนข้างสูง เรามาเป็นผู้จัดการหนักใจไหม
ใช่แล้ว ช่วงนั้นมัน ปีที่เข้ามาแรกๆเนี่ยโดยรวมแล้วดาวเทียมยังถือว่าเป็นสินค้าใหม่อยู่คู่แข่งตอนนั้นมีน้อยมาก
อ๋อ โอ้
แต่ปัญหาคือคนรู้จักดาวเทียมน้อย
อ๋อ
เราไปขายเราต้องมีวิธีที่จะ เขาละอย่างกับทุกวันนี้
ค่ะ อ๋อ
คือเขาถามเอาดาวเทียมเป็นยังไงบางคนถ้าเข้าไปที่ร้านก็บอกเอาใส่จานกินข้าวได้ไหมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
<laughs> คือ พูดง่ายๆว่าสมัยก่อนร้านค้าเขาไม่เคยคิดว่าดาวเทียมมันจะขายได้
อ๋อต้องอธิบายกันเยอะมากอืม
แล้ว ใช่ แล้ว มาจนไม่กี่ปีแล้วก็ค่อย
ค่ะ
คือลุงเราได้เปรียบตรงที่ว่าเราทำมาก่อน
ทำก่อนอืม
ใช่ ครับ
พออยู่เชียงใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสาขาที่พนักงานเริ่มเยอะหรือยังคะตอนที่พี่ประสิทธิ์เป็นผู้จัดการ
ก็พอสมควรครับก็
พอสมควร แต่ณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าระหว่างศูนย์เชียงใหม่กับศูนย์เชียงรายจะแตกต่างกันค่อนข้างมากนะคะจากคนที่จะต้องดูแลทั้งทีมงานด้วย
ใช่ก็มี ใช่ครับ ครับ
ดูแลพื้นที่ที่มันเยอะมาก การแข่งขันก็เริ่มสูงแล้วแหละจานดาวเทียมเริ่มเป็นที่รู้จักนะคะ
ครับ
ในวันหนึ่งที่เราจะต้องมาอยู่ในเชียงราย ซึ่งมีพนักงานตอนนี้2คนนี้
ครับ
สามกับสต็อกอะนะคะสองคนหลักๆ
ครับ
แล้วก็อ่ะดูแลพื้นที่อะความต่างในการทำงานเนี่ยมีไหมยังไงบ้าง
มันก็ ทำพูดถึงว่า ระบบงานคล้ายๆกันแต่การทำงานนี่ก็
ค่ะ
มันก็คล้ายๆกันแหละแต่เราอยู่คนน้อย
อืม
มันก็จะมี ข้อดีคือว่าเราอยู่กันแค่นี้
อืม
คุยกันเข้าใจกันง่าย
ค่ะ ค่ะอะฮะ
คืออยู่ศูนย์ใหญ่มันก็ดีคือมันมีคนเยอะ
อืม
เราเวลาเราทำอะไรมันก็สะดวก คือเราก็แต่มันก็มีปัญหาตรงว่ามันการคุยการสื่อสารบางอย่างมันก็มีปัญหาหน่อย
อืม
ครับแต่เรามาอยู่อย่างนี้มันก็คือสไตล์เราอย่างเงี้ย
อ๋อ อะฮะ
ชอบที่ว่าง่ายๆแล้วก็ไม
อ๋อ่
อะไรมากมาย
เออๆๆเออ
ทำเองได้ก็ทำเอง ทำเองไม่ได้ก็ใช้คนอื่นบ้างอะไร
<laughs> นะ
<laughs> ครับ
ด้วยบุคลิกแบบนี้แหละค่ะก็คือเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง
ครับ ครับ
อาจารย์ก็เลยเห็นแววตั้งแต่ step ของการทำงานแล้วแหละนะคะตั้งแต่ขนส่งมาเป็นส่งเสริมการขายส่งเสริมการขายมาเป็นผู้จัดการและศูนย์ใหญ่นะคะจนณวันนี้เนี่ยเหมือนค้นพบตัวเองด้วยไหมคะพี่ประสิทธิ์คะเป็นคนที่ชอบอะไรสบายๆง่ายๆคืออยู่กับธรรมชาติงี้ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่แหละ
อ๋อ
เราอยู่กับธรรมชาติ
อืม
ก็คือพูดง่ายว่าเรารัก เรารักธรรมชาติ
เหรอ
ถามว่า เราเหมือนเราไปอยู่ ถามว่าเราชอบ ทำงานเนี่ยถ้าเราเลือกได้เราจะชอบทำอะไร
อ่ะ
ผมเนี่ยอยากเป็น คนทำงานในอุทยาน
อ๋อเหรอ
อยากไปอยู่ตามป่าไม้ไปดูแลพวกนี้เราชอบอย่างนั้น ชอบแบบ คือสมมุติว่าเราเลือกได้นะ
ค่ะค่ะ
ครับ เราชอบอย่างนั้น
ชอบต้นไม้อย่างนี้
คือเรา สมัยก่อนนี่อยู่เด็กตอนสุรินทร์เนี่ยมัน
ค่ะ
บ้านเรามันไม่มีต้นไม้ไม่มีภูเขา
อืมอืม
พอเรามาอยู่ที่นี่ มันมีเยอะ
อืมมันอุดมสมบูรณ์
ต้นไม้พวก ครับ
เราก็อยากที่แบบว่าจะดูแลรักษามันอะไรอย่างนี้
ใช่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  เรา
อ๋อ
บางทีเราก็เห็นแล้วมันมีความสุข
ค่ะค่ะ
มีความสุข
และเห็นบอกช่วงหนึ่งนี่แบบว่ามีไลฟ์สไตล์ที่ชอบการตกปลาเออเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับ ก็ สมัยตกปลา ใหม่ๆก็อยู่เชียงใหม่แล้วก็ไปเจอพวกตกปลาอะไรแล้วก็ไปตกปลา
ค่ะ อ่าฮะ
ก็หลังๆมามันเราไปคือยังไงเรา ไปเบียดเบียนเขาเยอะเกิน
ค่ะ
แล้วก็บางทีสุขภาพเราไม่ค่อยดี
อ๋อ
เราก็คิดว่ามันเรา หลังๆมาก็เลยเอาเบ็ดมาตั้งไว้ก็เก็บไว้
อื ม
คือสมัยก่อนแล้วก็เราไป ตกปลาแล้วก็ไปเปิดร้านตกปลา
อืม
ใช่ไหมสมัยอยู่เชียงใหม่ให้ทางแฟนก็ดูแล
ค่ะ อ๋อ
หลังๆมาเราก็ มัน เราโตแล้ว
อ๋อ
เราแก่แล้วเรา
ค่ะ
ความคิดเราก็จะเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะมันเป็นช่วงของวัยแหละนะคะมันอาจจะอารมณ์หนึ่งมันอาจจะอยากผจญภัยในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะแต่พี่ประสิทธิ์ก็อาจจะมีช่วงวัยในลักษณะแบบนั้น
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ ครับ ครับ
นะคะแต่มาวันนี้เนี่ยแน่นอนแล้วว่าเป็นคนที่รักธรรมชาติมาตลอดนะคะชอบอยู่กับธรรมชาติแล้วก็อยู่ในถูกที่เหลือเกินก็คือจังหวัดเชียงรายนะคะเพราะธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ
ครับ
ย้อนกลับไปในเรื่องของการทำงานอยู่กันแค่2คนที่สาขาเงี้ย ในขณะที่สาขาอื่นโอเคอาจจะไม่ได้มีมากกว่านี้รวมถึงถ้ามีมากกว่านี้เขาก็จะมีการจัดสรรการทำงานออกไปนะคะกับพื้นที่ที่เราดูแลค่ะเราจะต้องดูแลทั้งการขนส่งด้วยเฉพาะตัวพี่ประสิทธิ์นะคะ
ครับ ครับ
ทั้งส่งเสริมการขายด้วยทั้งลักษณะของการเป็นผู้จัดการด้วยจัดสรรเวลายังไงแล้วก็ในหนึ่งวันเนี่ยทำอะไรบ้าง
คือโดยรวมแล้วเราก็ ทำงานก็ปกติอ่ะคือพื้นที่มันไม่เยอะเท่าไหร่พื้นที่มันมี2จังหวัดเราคิดว่าประมาณนี้มันเราดูแลได้ไง
อ๋อ
คือหนึ่งพวกระบบขนส่งเราก็มีจากที่นั้นอยู่แล้วจาก
อ๋อ
สำนักงานใหญ่เราก็ บางทีเราก็ไปส่งบ้างไปบางทีเราก็ ดูแลในเกี่ยวกับการบริการ
อ
เราก็มีคืนช่วยอยู่แล้ว
ม
ก็ดูแล้วก็ผมว่ามันแต่ถามว่าหนักมันก็ไม่
อืม
หนักมาก
อืม
เพราะเราทำงานไปด้วยเราอย่างกับ เราไปหาลูกค้า
ค่ะ
เราไปส่งของด้วยเราไปอะไรด้วย
อืม
มันก็ทำให้เรา สนิทสนมกับลูกค้าดี
อ๋อ
ลูกค้าก็กันเองไปเงี้ยอะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> มัน คือยังไงอะ เรา วันนี้เราทำแล้วเรามีความสุข
ค่ะ
ทำแล้ว บางคนเนี่ยคิดว่าเออทำไมผู้จัดการมายกของเอง
ค่ะ
เอาก็เราชอบสไตล์อย่างนี้อยู่แล้ว
เออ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 
<laughs> ไปถึงไปถึงบางคนก็ถามเอ้าทำไมลูกน้องอยู่ไหนครับอ๋อก็ผมมาเนี่ยลูกน้องก็ผมเนี่ยผู้จัดการ
เออ <laughs>
<laughs>
ลูกน้องก็ผมนี่แหละผู้จัดการก็ผมนี่แหละใช่ไหมส่งเสริมการขายก็ผมเช่นเดียวกัน
ลูกน้องก็ผม ครับครับ ครับ
อ๋อ แล้วก็คือเหมือนกับว่าในเรื่องของการบริหารจัดการงานเนี่ยมันมีวิธีที่จะจัดสรรให้มันลงตัวได้
ครับ
อย่างเช่นว่าลูกค้าของเราซึ่งดูแลใน2จังหวัดเนี้ย
ครับ
นะคะอาจจะมีการ ส่งสินค้าที่เยอะเราก็จะมีระบบจากโรงงานไปส่งที่หน้าร้านลูกค้าได้เลย
ครับ ใช่ ครับ
นะคะส่วนหนึ่งถ้าพี่ประสิทธิ์ขนส่งไม่ทัน
ครับ
เราก็จะมีจ้างบริษัทย่อยซึ่งไปขนส่งแทน
ใช่ ถูกต้อง ครับ
เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่ขนส่งหรือว่าส่งเสริมการขายอยู่ในออฟฟิศเราตลอดเวลาไม่ใช่แบบนั้น
ครับ ใช่ใช่ ครับ
แต่เรามีรูปแบบในการจัดสรรในการบริหารงานที่ค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียว
ถูกต้อง ครับ
นะคะแต่คุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหนึ่งบุคคลค่ะที่เราอยากจะแนะนำให้รู้จักนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำศูนย์แห่งนี้จะเป็นใครนั้นต้องตามต่อในช่วงหน้านะคะพักสักครู่เดียวค่ะ